ระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองและผู้อื่น
จริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ซึ่งการไหว้ครูนะคะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว เพราะว่ามีความเชื่อนะคะที่ว่า ศิษย์ทุกคน ต้อง มีความกตัญญู
นิโม วิธีการไหว้ครูที่จบไปเมื่อกี้ เธอได้ยินท่านผอท่านพูดไหม ท่านพูดเกี่ยวกับประเพณีการไหว้ครูนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ฉันอยากรู้ความเป็นมาจังเลย
ถ้าเราอยากรู้เราก็ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์มาศึกษาไง ตอนนี้เราก็ได้ขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว การกำหนดหัวข้อที่สนใจ งั้นเราไปขั้นตอนที่สองเลย ขั้นตอนการ รวบรวมหลักฐาน
งั้นเราไปรวบรวมหลักฐานที่ห้องสมุดกัน หนังสือเล่มนี้อาจเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้เราก็ได้นะ ป้าเราไปอ่านข้างในกันเถอะ
นี่ไงปะมี่ประเพณี พิธีกรรมความเชื่อได้สามมิติ ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนอื่นในสังคม ในสังคมมนุษย์มีความเชื่อและคุณธรรมที่ว่าด้วย การให้เพื่อนมนุษย์รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความรักฉันพี่น้อง รู้จักแบ่งปันไม่ข่มเหงกันรังแกกัน
อ๋อ ประเพณีการไหว้ครูก็คือ ประเพณีการเคารพผู้อาวุโส อ่อนน้อมถ่อมตน มารยาทไทย ถือว่าเป็นมิติความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนอื่นในสังคมค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ว่าหลักฐานแค่นี้มันจะไม่น้อยไปเหรอปามี่
ก็น้อยนะ เราควรที่จะรวบรวมหาหลักฐานจากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่ง
ปามี่มีโทรศัพท์นี่ไปค้นคว้าหาความรู้ แล้วก็ค้นหาใน Google ได้นี่
ได้ได้
การที่เราจะหาความรู้ในอินเทอร์เน็ต คุณครูบอกว่าต้องเลือกเว็บที่น่าเชื่อถือนะ
นี่ไง นี่ไง เว็บนี้ครูเคยบอกว่าเชื่อถือได้
ว้าว เราก็ได้ข้อมูลมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันว่าเราหาอีกสักที่ดีไหม
ที่ไหนอะ
อืม คุณครูสุขาไง ท่านน่าจะเป็นผู้อาวุโสที่สุดในโรงเรียน และน่าจะให้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดให้กับเราด้วยนะ
ใช่ใช่เราว่าท่านคงจะคุ้นเคยกับพิธีไหว้ครูที่สุด
ป่ะเราไปหาคุณครูสุขากันเถอะ สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้พวกหนูอยากทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประเพณีการไหว้ครู คุณครูช่วยเล่าให้พวกหนูฟังได้ไหมคะ
ดีมากค่ะที่หนูอยากทราบประวัติการไหว้ครู การไหว้ครูเป็นประเพณีที่สำคัญที่มีมาแต่สมัยโบราณ ถือเป็นพิธีกรรมที่แสดงความเคารพ และระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เป็นผู้ประสิทธิ์วิชาความรู้ให้กับ พวกเรา ทำให้พวกเราสามารถนำวิชาความรู้ที่ได้ ไปประกอบอาชีพ เลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัว และก็ ดำรงตนเองได้ ในอนาคต การไหว้ครูเกิดจากการประชุม ของครู ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมัยนั้นมีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นประธานกรรมการอำนวยการครุสภากิตติมศักดิ์ ดังนั้นพิธีไหว้ครู จึงเป็นการที่ศิษย์แสดงความเคารพ ยอมรับ
ขอบคุณค่ะ คำบอกเล่าที่คุณครูบอกพวกหนูตรงกับหลักฐานชิ้นแรกที่พวกหนูไปหามาจากห้องสมุดเลยค่ะ แสดงว่าหลักฐาน นี้สามารถเชื่อถือได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หากว่าข้อมูลนั้นมันตรงกันก็จะทำให้ข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือ มากยิ่งขึ้นแสดงว่า เป็นความจริงทุกประการ
หลังจากที่เรารวบรวมหลักฐานและตรวจสอบหลักฐานแล้วต่อไปเรามาตีความหลักฐานกัน
หลักฐานที่เราพบมันคือหลักฐานชั้นรองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หลักฐานที่เราพบต่างก็น่าเชื่อถือทั้งนั้นเลย ทั้งจากคุณครูสุขาที่หลักฐานนั้นนับว่าไม่เป็นลายลักษณ์อักษร และจากห้องสมุดอินเทอร์เน็ตนับว่าเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร
หลังจากที่เราตีความหลักฐานเสร็จแล้วเราต้องมาเรียบเรียงแล้วนำเสนอข้อมูล
วันไหว้ครูนั้นเกิดขึ้นในที่ประชุมครูทั่วประเทศ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จากคำปราศรัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม การไหว้ครูถือเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้าน festival หรือประเพณีที่ดีงามนั่นเอง ซึ่งวันที่นิยมประกอบการไหว้ครูคือวันพฤหัสบดี เพราะพระพฤหัสบดีเป็นครูของเทวดา
สิ่งสำคัญที่ใช้ในพิธีไหว้ครู คือ ดอกมะเขือ เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนน้อมถ่อมตน หญ้าแพรก เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ข้าวตอก เป็นสั ญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย ดอกเข็ม เป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลม
ความสำคัญของการไหว้ครู แสดงการยกย่องครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ แสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ แสดงความสำคัญในทรัพย์สินทางปัญญาแก่ครูผู้สอน แสดงประเพณีอันดีงามของไทย
ทั้งหมดที่พวกเรานำเสนอมานี้ คือขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะ